เปิดตัวพ่อพันธุ์อีกตัวสำหรับ 3 ส.ฟาร์ม ที่โด่งดังสุดๆ มาแล้วกับเจ้าพระจันทร์ฉายค่ะ ที่มีชื่อเสียงทั้งในประเทศไทยและต่างแดน วันนี้ได้มีโอกาสเปิดตัวพ่อพันธุ์หนุ่มน้อยวัยรุ่นวัยห้าวเป้งอีกตัว นั่นก็คือเจ้าดีโน่ JS016 ฮินดูบราซิลสีแดงเข้ม สายเลือดพ่อดวงตะวัน แม่แดงบ้านสิงห์ค่ะ จุดเด่นของเจ้าดีโน่ก็คือ เป็นวัวที่มีสีเข้ม หน่วยก้านดี หน้าสวยหวาน กระบาลกลม แววตาสดใส กรอบปากเล็ก ใบหูยาว หยิกหยัก มีลูกเล่น เป็นวัวที่มีทรงหูแบบพิมพ์นิยมเลยค่ะ ซึ่งเป็นทรงหูพิมพ์นิยมตามสไตล์สายดวงตะวัน 5 ล้านผู้เป็นพ่อค่ะ ก้านตัวสวย ทรงนี้เซียนเรียกว่าลำตัวทรงปลาช่อน ยาวขนานกัน ไม่ย้อย ท้ายเปิดนิดหน่อย สวยรับพอดีกับสรีระเลยค่ะ แต่จุดเด่นอีกอย่างที่ได้มาจากทางสายแม่ นั่นก็คือ กระดูกดีมากๆ เลยค่ะ โครงสร้างสูงใหญ่ กระทู้ขาตรง ตระหนอกตั้งสวย เจ้าดีโน่จึงถือเป็นวัวพ่อพันธุ์ที่สวยครบเครื่องอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ในอนาคตหากเต็มร่างเมื่อไหร่ คาดว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ใหญ่มากๆ เลยค่ะ ตอนนี้ทางฟาร์มได้เริ่มทดสอบน้ำเชื้อแล้วนะคะ คาดว่าอีกไม่นานคงได้น้ำเชื้อบริการแน่นอนค่ะ หากใครอยากชมตัวจริงเจ้าดีโน่และพ่อพันธุ์ตัวอื่นๆ ของ 3 ส.ฟาร์ม สามารถเยี่ยมได้ที่ 3 ส.ฟาร์ม โทร 086 818 4241 เสี่ยสมยายินดีต้อนรับค่ะ